สวัสดีค่ะเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะสำหรับวันนี้ครูมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ วิวัฒนาการดนตรีไทยนั่นเอง ซึ่งเราเรียนไปแล้วเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ เราไม่มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ two way นะคะลูก ดังนั้นนักเรียนจะต้อง ไป ทำคลิปนะคะที่เราได้เรียนไปแล้วเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือการเล่าวิวัฒนาการการเกิดดนตรีไทยในยุคสมัยต่างๆ ซึ่งครูได้บอกนักเรียนไปแล้วว่า นักเรียนเลือกเพียงยุคสมัยใดสมัยหนึ่งนะคะ แล้วอัดเป็นคลิปเล่านะคะ คลิปเล่านะคะ มาส่งคุณครูนะคะ ตอนนี้มีนักเรียนส่งคุณครูมาเพียงแค่สองคน ดังนั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของคุณครูมีทั้งหมด เก้าสิบ คนนะคะลูก นะคะ เก้าสิบ คน ดังนั้นวันนี้นะคะ การเรียนออนไลน์เราไม่เรียนนะคะ เป็นการ on demand หรือว่า on hand ของนักเรียนนั่นเอง ไปทำคลิปส่งคุณครูนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้คุณครูจะมีตัวอย่างคลิปนะคะ จากครูเติ้ลจากนักเรียนที่ส่งมาแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่างคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับครูเติ้ลนะครับ วันนี้เป็นรายวิชานาฏศิลป์ดนตรีนะครับ วันที่ เก้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอตัวอย่างนะครับ ประวัติดนตรีไทยนั่นเองนะครับ ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น รัชกาลที่หนึ่งนั้นคงรูปแบบวงปี่พาทย์ ของสมัยอยุธยาไว้ แต่ได้เพิ่มกองทัดมาหนึ่งใบ อยู่ในวงปี่พาทย์ ต่อมาในรัชกาลที่สองนั้น เป็นยุคทองของดนตรีไทยเลยก็ว่าได้ สืบเนื่องมาจากสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ทรงให้ความสำคัญ ต่อดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง ทรงมีซอสามสายครู่พระหัตถ์ชื่อว่าซอสายฟ้าฟาด ทรงพระนิพนธ์เพลงไว้มากมาย เช่นเพลงบุหลันลอยเลือดนั่นเองครับ ต่อมาในรัชกาลที่สามนะครับ ได้กำเนิดวงปี่พาทย์เครื่องคู่ขึ้นมา โดยเพิ่มระนาดทุ้มและเพิ่มฆ้องเล็กเข้ามา คู่กับระนาดเอกและฆ้องวงใหญ่ เกิดเป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่นั่นเองครับ ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ได้มีวงปี่พาทย์เสภาเกิดขึ้นครับ โดยเพิ่มกองสองหน้าเข้าไป ตีกำกับจังหวะแทนตะโพนไทยครับ ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นสมัยสุดท้ายในรัชรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ในสมัยนี้นะครับมีวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เข้ามาสืบเนื่องมาจากอิทธิพลดนตรีตะวันตกนะครับที่เข้ามาเผยแพร่ ในประเทศไทย ได้มีวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ซึ่งดัดแปลงมาจาก วงดนตรีออร์เคสตราของฝั่งตะวันตกและยังมีการนำปี่พาทย์มอญเข้ามาใช้ประกอบพิธีกรรมภายในประเทศอีกด้วยนะครับสำหรับวงดนตรีไทยในรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้ามีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชดาวดี ชัยยะปะปัง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง เลขที่ยี่สิบแปด สมัยสุโขทัย วงบรรเลงพิณประกอบด้วย ผู้บรรเลงหนึ่งคนทำหน้าที่ดีดพิณและขับร้อง ลักษณะคล้ายกับการขับลำนำ สอง วงขับไม้ประกอบด้วย ผู้บรรเลงสามคนประกอบด้วย คนขับลำนำ คนสีซอสามสาย คนไกวบันเทาะ สาม วงปี่พาทย์ มีลักษณะเป็นวงปี่พาทย์เครื่องห้า มีสองประเภท คือ หนึ่ง วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา ประกอบด้วย ปี่ใน กลองชาตรี ทับ โทน ฆ้องคู่ ฉิ่ง สอง วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก ปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ ตะโพน กลองทัด ฉิ่ง สี่ วงมโหรี ประกอบด้วย เป็นลักษณะมโหรีเครื่องสี่ มีผู้บรรเลงสี่คน ได้แก่ คนขับลำนำ และตีกรับพวง คนสีซอสามสาย คนดีดพิณ คนตีทับ ขอบคุณค่ะ
เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างคลิปนะคะจากครูเติ้ลจากเพื่อนๆของเรานะคะที่ส่งคลิปมาแล้ว ดังนั้นนักเรียนนะคะอย่าลืมไปอ่าน แล้วก็สรุปใจความเล่ามาส่งอัดคลิปส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ เรียนรู้อยู่บ้านต้านโควิด ตื่นมาเรียนให้ทันเวลาด้วยนะคะลูกๆ บ๊ายบายค่ะ